สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ 9 เมษายน 2565 นะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกจ้าวมวยไทยนะครับมวยเริ่มแข่งขันก็เวลาเที่ยง 15 เป็นต้นไปนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือ ยาสีฟันสมุนไพรไทยไผ่นะครับเป็นยาสีฟันที่สกัดจากสารธรรมชาติ9 ชนิดนะครับไม่ขมไม่ฝาดนะครับให้ความรู้สึกที่แตกต่างและก็ขจัดคราบฟันเหลืองได้อย่างลงตัวนะครับต้องยกให้ยาสีฟันสมุนไพรไทยไผ่นะครับมีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ทั่วประเทศจัดซื้อจัดหากันได้นะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับแล้วก็ขอขอบคุณอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือ 5G Bet 11 นะครับเว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัยเว็บจะจบครบทุกเกมกีฬาเว็บที่มีเกมกีฬาพื้นบ้านมากมายต้องยกให้ 5G Bet 11 นะครับเล่นง่ายจ่ายจริงต้องยกให้ 5G Bet 11 นะครับแอดไลน์มาได้เลยนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับไม่เสียเวลาครับเราไปดูมวยคู่ที่ 1 ในรายการศึกจ้าวมวยไทยประจำวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านขาวผ่องศักดิ์พินโยนะครับหรือเล็กนครศรีนะครับนักชกจากนครศรีธรรมราชนะครับซ้อมที่ค่ายศักดิ์พินโยนะครับวันนี้เจอทางด้านคู่ปรับเก่านะครับพลายพยัคฆ์เอนนี่มวยไทยหรือพลายพยัคฆ์สอตุมานินเก่านะครับวันนี้ชกกันที่พิกัด121 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทั้งคู่ก็ชั่งน้ำหนักได้121 ปอนด์เท่าพิกัดด้วยกันทั้งคู่นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านขาวผ่องศักดิ์พินโยกันบ้างนะครับก็ชนะคะแนนพายพยัคฆ์เอนนี่มวยไทยเมื่อวันที่ 24 เมษายน 264 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแล้วก็แพ้คะแนนกับอีสานเหนือโชติบางแสนเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม 265 ที่จังหวัดระนองแล้วก็ชนะคะแนนวิเศษสุข เกียรติกำธรเมื่อวันที่ 22 มกราคม 265 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยไฟล่าสุดก็ไปชนะคะแนนเพชรชวนชมช.5 พยัคฆ์เมื่อที่ 26 กุมภาพันธ์ 265 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านขาวผ่องศักดิ์พินโยนะครับก็มวยสูงยาวเข่าดีวันนี้จะตีอยู่หรือไม่ครับก็ต้องติดตามครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านพายพยัคฆ์เอนนี่มวยไทยกันบ้างนะครับก็แพ้คะแนนกับเพชรศิริโชคเดชเพชรสีทองเมื่อวันที่ 15 มีนาคม 264 ที่ราชดำเนินแล้วก็แพ้คะแนนขาวผ่อง เล็กนครศรีเมื่อวันที่ 24 เมษายน 264 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนเพชรนำชัย นอธนานัทเมื่อที่ 1 มกราคม 2565 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านพายพยัคฆ์เอนนี่มวยไทยหรือพายพยัคฆ์สอตุมานินนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 1 ในรายการวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้าน ขาวผ่องศักดิ์พินโยหรือขาวผ่องเล็กนครศรีนะครับนักชกจากนครศรีธรรมราชนะครับซ้อมที่ค่ายศักดิ์พินโยนะครับเป็นมวยขวาสูงยาวเข้าในอาชีพเข่าในเหนียวแน่นขวางหน้าดันแทงแทงเจ็บนะครับแล้วก็เคยชนะมาวันนี้ผมมองว่าทางด้านขาวผ่องศักดิ์พินโยนี้รู้แก้วรู้มุมรู้วิธีการเอาชนะ วันนี้เจอกันใหม่ผมมองว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับคู่ที่ 1 ในรายการวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านขาวผ่องศักดิ์พินโยนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับเดี๋ยวไปดูคู่ที่ 2 ในรายการกันต่อเลยครับตามไปเลยนะครับ คู่ที่ 2 ในรายการนะครับเป็นมวยรอบศึกท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่ 4 นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านปออุทัยหมูปิ้งมิวสิกหรือปออุทัยกอท่าทรายหรือปออุทัยสจเปียกอุทัยครับหรือออาคมเก่านะครับวันนี้เจอทางด้านสองฝั่งโขง FA Group นะครับ ก็ถือว่าเป็นมวยถูกคู่ถูกเวลานะครับทางด้าน ปออุทัยนี่ก็เป็นมวยอาวุธหนักอาวุธแรงครับเหลี่ยมตัวดีแต่ทางด้านสองฝั่งโขง FA Group นี่เป็นมวยเข่าในอาชีพเตะหนักต่อยหนักปั้มตีเหนียวแน่นครับเข่าในเหนียวแน่นจริงๆครับต้องบอกว่าอาวุธหนักอาวุธแรงนี่เจอกับมวยเข่านี่ใครจะเป็นหมู่หรือจ่าก็ต้องติดตามนะครับครับวันนี้นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านปอไทย หมูปิ้งมิวสิกนะครับชั่งน้ำหนักได้ 139.6 นะครับลดไป 4.6 เลยนะครับส่วนทางด้านสองฝั่งโขง FA Group นะครับชั่งน้ำหนักได้ 134.6 ขาดไปจุด4นะครับวันนี้ชกกันที่พิกัด 135 ปอนด์นะครับเป็นมวยรอบศึกท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่ 4 นะครับก็ถือว่าเป็นมวยใหญ่ขึ้นมาเลยนะครับครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านปออุทัยหมูปิ้งมิวสิกกันบ้างนะครับก็แพ้คะแนนกิ่งไผ่ลูกเจ้าพ่อบ่อทองที่จังหวัดพิจิตรแล้วก็ชนะน็อกนิคมวอเพชรปูนในยกที่ 2 เมื่อวันที่ 12 มีนาคม 2565 ที่ลุมพินีครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านปออุทัยหมูปิ้งมิวสิกนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านสองฝั่งโขง FA Group กันบ้างนะครับซ้อมที่ค่าย FA Group อยู่กับเสี่ยต๋องกับเสี่ยเหลี่ยม FA Group นะครับรับรองว่าบำรุงดีบำรุงถึงการฟิตซ้อมดีแน่นอนนะครับหลังช่อง7สีนะครับค่ายมวย FA Group นะครับก็ สองฝั่งโขงครับก็ชนะคะแนนเพชรแสนคม KT ยิมเมื่อที่ 2 เมษายน 2564 ที่ลุมพินีแล้วก็มาชนะคะแนนออกิเนียน PK แสนชัยนักชกอเมริกาเมื่อวันที่ 30 ตุลาคม 2564 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย แล้วก็ไฟต์ล่าสุดนะครับ ชนะคะแนนสิริโชค TBM ยิมเมื่อที่ 5 มีนาคม 2565 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแบบชูสวนนะครับ ครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านสองฝั่งโขง FA Group ครับนักชกจากจังหวัดหนองคายนะครับ ครับสำหรับมวยคู่ที่ 2 ในรายการวันนี้นะครับ ผมชอบไปที่ทางด้านสองฝั่งโขง FA Group นะครับมวยเข่าในอาชีพ วันนี้เกาะติดคิดตังนะครับ แข็งแกร่งแข็งแรงครับปลายดีแรงดี เก่าเก๋าเกม แข็งแกร่งกว่าครับวันนี้ยืนระยะมั่นคงแน่นอนนะครับ คู่ที่ 2 ในรายการผมออกไปที่ทางด้านสองฝั่งโขง FA Group นะครับให้ไป 5 ดาวครับจัดไปให้เสียนะครับ ไปดูคู่ที่ 3 ในรายการนะครับ เป็นคู่เอกในวันนี้ เป็นมวยรอบแชมเปี้ยนหมาบินครั้งที่ 10 รอบน็อกเอาท์นะครับ เป็นการพบกันระหว่างทางด้านวัชรพลสิงห์มาวิน หรือชอเพชรนรินทร์นักชกจากสงขลานะครับซ้อมที่ค่ายสิงห์มาวินนะครับ วันนี้เจอทางด้านสิงห์โดมทอง มวย 168 หรือเลิศชัยเอราวัณเก่านะครับ นักชกจากปัตตานี ซ้อมที่จักรยานมวยไทยนะครับ วันนี้ก็ชกกันที่พิกัด 123 ปอนด์นะครับ เมื่อเช้านี้ทางด้านวัชรพล สิงห์มาวินชั่งน้ำหนักได้ 123.8 ลดไป 0.8 ส่วนสิงห์โดมทองมวย 168 นะครับชั่งน้ำหนักได้ 124.6 ลดไป 1.6 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านวัชรพลสิงห์มาวินกันบ้างนะครับ ก็แพ้คะแนนกับสิงห์อุดรอชริยะประดิษฐ์เมื่อที่ 3 ตุลาคม 2564 ที่จังหวัดบุรีรัมย์แพ้คะแนนประตักเพชร VK เขาใหญ่ เมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2564 ที่ลุมพินี ไฟต์ล่าสุดแพ้คะแนนกับเพชรทวีสพงษ์อมรเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2565 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านวัชรพลสิงห์มาวินนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านสิงห์โดมทองมวย 168 กันบ้างนะครับ ก็ชนะน็อกคอปเตอร์ TVM ยิมในยกที่ 3 เมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน 2564 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย แล้วก็ชนะคะแนนชาญยุทธศักดิ์รุ่งเรืองเมื่อ 18 ธันวาคม 2564 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย แล้วก็ชนะน็อกสายฟ้าน้อยเกียรติเกรียงไกรในยกที่ 4 เมื่อวันที่ 29 มกราคม 2565 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ไฟต์ล่าสุดนะครับไปชนะน็อกบิลลาดินแสงมรกตในยกที่ 3 วันที่ 5 มีนาคม 2565 ที่ เวทีมวยอตก3นะครับสำหรับมวยคู่เอกคู่ที่ 3 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านสิงห์โดมทองมวย 168 นะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องนอกได้ในมีเข่าในเหนียวแน่นปั้มตีแข็งแกร่ง แล้วก็มีศอกแรง ฟอร์มสดสดจากขั้วก็ว่าได้นะครับ ได้นอกได้ใน ครับวงในก็ดีวงนอกก็ดีเหลี่ยมตัวก็ดีวันนี้ผมมองว่าปิดประตูแพ้นะครับแล้วก็เป็นมวยที่ฟอร์มสดจากขั้วครับก็ความมั่นใจสูงร่างกายดีวันนี้ผมว่ามีชัยไปกว่าครึ่งนะครับสำหรับคู่ที่3ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านสิงห์โดมทองมวย168นะครับให้ไป5ดาวนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่4ในรายการกันต่อนะครับซึ่งเป็นคู่ปิดท้ายรายการถ่ายทอดสดในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านสิงห์วิเศษภูเก็ตสิงห์มวยไทยหรือวันวิเศษมีณโยธินหรือเนตรอโยธยาไฟยิมนะครับนักชกจากจังหวัดตรังวันนี้เจอทางด้านเพชรชุมพรท่าแซะยาสัตว์นะครับหรือเพชรบางเบิดต่อสุรัตน์หรือกอวันชัยเก่านะครับก็ถือว่าทางด้านเพชรชุมพรท่าแซะมวยยาสัตว์นะครับเป็นมวยแทน100,000มวยจากชุมพรนะครับก็ถือว่าเป็นมวยมาแทนแต่ว่าการฟิตซ้อม มาสม่ำเสมอแน่นอนนะครับวันนี้ชกกันที่พิกัด115 ปอนด์เมื่อเช้านี้ครับสิงห์วิเศษภูเก็ตสิงห์มวยไทยชั่งน้ำหนักได้ 115.2 ลดไป 0.2 ส่วนเพชรชุมพรท่าแซะยาสัตว์นะครับก็ชั่งได้ 115.2 ลดไป 0.2 เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านสิงห์วิเศษภูเก็ตสิงห์มวยไทยกันบ้างนะครับก็แพ้คะแนนกับเพชรตาเสือสอวังเสือเมื่อวันที่ 20 มีนาคม 2564 ที่พิททีวีแล้วก็แพ้น็อกกับกรุงสยาม สิทธิ์ชาญสิงห์เมื่อ 18 ธันวาคม 2564 ที่จังหวัดสุพรรณบุรีไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนน 100,000 วอเสียนสิริเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2565 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้าน สิงห์วิเศษภูเก็ตสิงห์มวยไทยนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเพชรชุมพรท่าแซะยาสัตว์กันบ้างครับหรือเพชรบางเบิดต่อสุรัตน์เก่านะครับซึ่งเป็นมวยแทน 100,000 วอเสียนสิรินะครับแต่ว่าการฟิตซ้อมสม่ำเสมอครับมีโปรแกรมอยู่แล้วไม่น่าจะเป็นห่วงนะครับก็ฟอร์มหลังก็เสมอกับสายเลือดไทเกอร์มวยไทยเมื่อที่ 21 สิงหาคม 2563 ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ชนะคะแนนสามพยาเพชรยินดีอะคาเดมี่เมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2563 ที่เวทีมวยรังสิตไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนสายเลือดไทเกอร์มวยไทยเมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2564 ที่เวทีมวยรังสิตครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรชุมพรท่าแซะยาสัตว์นะครับสำหรับมวยคู่ที่ 4 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านสิงห์วิเศษภูเก็ตสิงห์มวยไทยนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนอกได้ในมีซ้ายแรงแล้วก็ไล่แขนเก่งหลักเหลี่ยมดีแล้วก็มีความพร้อมเป็นมวยในรายการครับเตรียมตัวมาดีร่างกายดี วันนี้น่าจะเอาอยู่นะครับ คู่ที่ 4 ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้าน สิงห์วิเศษภูเก็ตสิงห์มวยไทยนะครับ ขอท่านโชคดีมีชัย แล้วก็ฝาก 5G เบ็ด11 ไว้ด้วยนะครับ เล่นง่ายจ่ายจริงต้องยกให้ 5G เบ็ด11 นะครับ แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ จัดไปอย่าให้เสีย สวัสดีครับ